อันเนี้ยนะงานหน้าแบบเนี้ยประมาณปี05ปี05ด้านหลังเป็นพุทธกลมเห็นไหมหน้าเดียวกับ ในหน้า เหรียญเลื่อนอ่ะ นะครับหน้าเหรียญเลื่อนแล้วก็มีอีกบล็อกหนึ่งหน้านี้เป็นหน้าเดียวกับที่แกะเหรียญเจดีเพื่อนๆสืบเชิงช่างกันอันเนี้ยจะเป็นหน้าเดียวกับเหรียญ เจดีย์เหรียญองค์พระ เพื่อนๆนึกออกไหมไหนลอง search ดู นะครับก็คือเวลาเสิร์ฟศิลปะ ของหน้าของพระว่าบล็อกเนี่ยแกะเหมือนเหรียญอะไรอ่ะก็จะทำให้เราเข้าใจแล้วก็โอ้โห ทำไมกว่าจะได้แต่ละเหรียญมันยากเย็นแท้เหรียญหลวงพ่อสุดนะวัดกาหลงชุบนิกเกิลสวัสดีครับนะพี่เวสสวัสดีครับท่านผอ.นักสะสม นะครับ นี่ อีกท่านหนึ่งนะครับที่นะทั้งสะสมทั้งบอกข้อมูล ผมไม่ได้ดราม่ากับใครครับผมมีหน้าที่ นะพูดความจริงให้กับนะวงการพระเครื่องแล้วเมื่อเราทำอะไรที่มันเป็นความจริงความถูกต้อง นะครับก็ไม่ต้อง นะหวั่นไหว นะครับหรือว่า ไป เสีย อารมณ์กับอะไรเพราะเป้าหมายของผมอะ คือพูดนะ แง่มุมของวงการพระเครื่องนะแล้วก็นะพูดถึงความถูกต้องไว้เราบรรลุวัตถุประสงค์ของเราแล้ว ก็อ่ะนี่ สรุปแล้ว ชุดนี้ที่ได้ อาโอ นะก็คือพระผงปกโพเพราะเงินปี09เห็นไหมฉะนั้นถ้าบ้านใดบ้านหนึ่งอ่ะ มีพระพ่อเงินจะไม่มีรุ่นเดียว ใช่ไหมครับ ถ้าบ้านใดเป็นศิษย์ปู่หลิวก็จะไม่มีปู่หลิวรุ่นเดียวเหมือนใครอ่ะเป็นศิษย์วัดถ้ำขุนแผนก็จะไม่มีรุ่นเดียวก็จะมีหลายรุ่น แล้วพระในบ้านอะไรก็แล้วแต่ที่มีคนเอามาเลี่ยมพลาสติกใช้อ่ะอันนั้นคือเขาต้องมั่นใจ นี่สมเด็จหลังตราแผ่นดิน อันเนี้ยโอว่าจะเป็นยุคต้นไหม ถ้าเลี่ยมพลาสติกส่วนมากเป็นยุคต้นหมด แล้วพระแบบเนี้ยมักแขวนอยู่ในพวงสร้อยของตำรวจด้วยเลี่ยมพลาสติกก็หาที่เลี่ยมยากอยู่แล้วอันเนี้ยแน่นอนชัดเจนยุคต้นนี่ดูเนื้อครับ ชัดเจนเลยส่วนมากที่เจอเลี่ยมพลาสติกเก่าอ่ะ เห็นไหมจะเป็นเนื้อ สูตรสมเด็จวัดระฆัง เข้าน้ำมันคือสมเด็จอะไรก็แล้วแต่นะขอให้เนื้อใช่ความเก่าใช่ถ้าของเก๊มันทำเนื้อได้ถูกไหม มันก็ทำพิมพ์นิยมไปแล้วครับเนื้อใช่ความเก่าใช่ใช้ได้ สมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ย ต้องรอ2569นะครับขอบคุณที่ถามราคากันเข้ามาผมมาขอความรู้เรื่องอันหนึ่ง เพราะอะไรรู้ไหม เนี่ยมันเป็นพระปู่ทวดปี07แต่งานเนี้ยมันขัดใจผมเหลือเกินตัดแบบเนี้ย มันตัดยุคใหม่นี่แหละ เห็นไหมไอ้ตัดแอลกลางอย่างเงี้ย มันคือตัดยุคสมัยใหม่ถ้าอันเนี้ยบอกเป็น07ตรงปีเนี้ยผมตีเก๊เลยนะ อันนี้นะ มีคนเอามาขายให้ก็ขัดใจความรู้สึกก็ถาม พี่ๆ ที่ นะเล่นอยู่ในสายปู่ทวด นะถ้าสำหรับผมอะเอาวิวัฒนาการการสร้างพระเนี่ย แบบเนี้ยไม่ใช่ปี07ไอ้ตัดแอลลงไปแบบเนี้ยตรงกับพระเก๊หรือพระยุคใหม่ปี07เนี่ยอาจจะมีแท้มีเก๊ก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นตัวเก๊ก็ได้ พี่แบงค์ส่งมาเลยนะตาแผ่นดิน นะครับดูยุคดูให้เนื้อแบบเนี้ยครับ เนี่ย พี่แบงค์ส่งมา นะแต่ถ้าแบบเนี้ย ไม่ใช่ปี07แน่นอนไม่ตรงยุค เห็นไหมลักษณะของตัวตัดถ้าตัดในยุคนั้นน่ะ ตัดตรง นี่จะตัดตรง เห็นไหมตัดตรงตัดหยาบ ไม่ได้เป็นตัวยูอ่ะ อันนี้สมเด็จอะไรเอ่ย เนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างจะ ชอบมาก เนี่ยถ้าคุณอยากจะแขวนนะพระที่ เหมือนได้แขวนสมเด็จโตอ่ะ
85
คือพระผง85อินโดจีนนะครับปี2485สมเด็จโตมรณภาพไปแล้ว แต่ผงที่เอามาสร้างพระเนี่ยคือผงที่สมเด็จโตเนี่ยท่านได้เสกไว้เสกเก็บไว้ในโอ่ง เสกเก็บไว้ในโอ่งหมายความว่า ถ้าเอาผงนั้นนะมาปั้นเป็นลูกอมอ่ะก็คือลูกอมสมเด็จโตเลยผงเนี่ยอันนี้เป็นผงล้วนเนี่ยถ้าถามว่าสมเด็จ อะไรที่นะแขวนแทนสมเด็จโตได้ผมไม่ว่าเอาไทยบอกว่าเหมือนเลยดีกว่า และที่สำคัญเป็นผงล้วนด้วยอันนี้ไม่วัดยางหรอกครับเพราะหลังเป็นกระดาน ก็เผลอๆวัดยางก็เอาจากวัดระฆังไป
อืม
เผลอๆพระวัดยางก็เอาจากวัดระฆังไป ผมชอบนะพระบ้านอ่ะเนี่ยโอ้ดูดิ ข้างหลังเป็นตาเป็นแผ่นดิน ข้างหน้าเป็นพระกริ่ง แล้วกริ่งนี้ก็กิ่งวัดสุทัศน์ด้วย
อืม
เอาว่าแบบเนี้ยผมไม่ได้ขายหรอกไม่ต้องมาเป็นดราม่า นะครับ นะก็คือให้รู้ว่าเฮ้ยยังมีเป็นแบบมีกิ่งด้วยนะเหมือนทฤษฎีโลกกลมโลกแบนอะ เรายังไม่สามารถจะพิสูจน์ได้หรอกแต่อะไรที่เป็นความจริงอะอนาคต มันจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วคนที่มีของก็จะมีความสุขชอบพระบ้านนี้จังเลยอะ พระผงของ สายวัดระฆังเขา ถูกใจผมดีอะ หยิบมานี่เนื้อเก่าดูง่ายสบายตาสบายใจดี นี่เห็นไหมคุยกัน ดูกัน อย่างเงี้ยเก่ากว่าเพราะเงิน09แต่แบบเนี้ยไม่ใช่พระสมเด็จโตหรอก แบบเนี้ยไม่ใช่พระสมเด็จโตหรอก แต่เป็นพระ นะก็ต้องทำตามพิมพ์อาจารย์ไง พิมพ์วันทาเสมาแบบนี้ก็เป็นยุคหลัง แต่ยุคหลังแบบนี้เนื้อเข้าน้ำมันแบบนี้ก็อยู่ในราวปี95ผมถามว่าปู่นาคทำพระพิมพ์นี้ไหมปู่โต๊ะยังทำเลย นี่เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยผมเก็บไว้เต็มเลยสมเด็จอ่ะ ไม่ได้ขายนะแต่เรารู้ว่าพระแบบเนี้ยเป็นพระของวัดระฆังวัดระฆังไม่ใช่ว่าสมเด็จโตมรณภาพแล้วไม่มีการสร้างพระโหยุคปู่นาคปู่หินสร้างเยอะมาก แล้วก็องค์สุดท้ายของ พระบ้านนี้ นี่ องค์สุดท้ายของพระบ้านนี้นะครับเอาเป็นว่าก็ ต้อง ขอบคุณนะขอบคุณ นะ น้องๆนะในสายหลวงปู่หมุน นะครับที่ได้เอาเหรียญเนี้ย นะครับ ผมก็ให้เหรียญไปเลย นะก็ไปแกะดูกันอะไรกันให้เรียบร้อยใช่ไหมของพี่คุณากรจริงๆก็ นะในสายหลวงปู่หมุนเนี่ยเขาไม่มีดราม่าเขาลบคลิปลบอะไรกันหมดแล้ว นะก็ถือว่า เขาเข้าใจเจตนารมณ์ของผม ว่าเหรียญเนี่ยผมไม่ได้ขาย ผมไม่ได้สร้าง นะไม่ได้ขายเหรียญทองคำ ถ้าถามว่าถ้าผมไม่ศรัทธาโอหรือไม่มั่นใจว่าเหรียญเนี้ย เก็บได้อะผมจะไปตัดตลับทองมาทำไมอะ ผมจะไปตัดตลับทองมาทำไมล่ะครับ เนี่ยหลังจากที่ นะ ประเด็นน่ะคือเหรียญเนี้ย มันเทียบตัวตัดกันตั้งแต่6-7 ปีที่แล้ว ผมขออนุญาต ให้ดูคลิปนี้ได้ไหม น้องผมแชร์มา อันนี้เป็นความรู้นะ ที่ผมอยากจะบอกว่าคนที่ได้เห็นเหรียญปู่หมุนเหรียญเนี้ยและได้ส่องเหรียญเนี้ย
เส้นตัด
คื
ฟันเลื่อยขอบตัดเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของเส้น
อพี่ท่านนี้
รอบวง เห็นเป็นประเด็นล้อเลียนกันไม่จบไม่สิ้นเลยสำหรับเรื่องทฤษฎีของเส้นรอบวงกับ ขอบตัดเหรียญก็ยังเป็นเรื่องที่หลายคนยังเอามาล้อเลียนเอามาสนุกหรือว่าเป็นเรื่อง ความเข้าใจยังไงก็ไม่รู้แต่ละท่านก็ว่ากันไป
เนี่ย
แต่ที่พูดวันนี้
ถ้าสายตรงปู่หมุนน่ะ
ผมจะ
ที่ผมรู้จักอ่ะ
บอกเลยว่าผมไม่ได้เข้าข้าง
คือ
หรือว่าไม่ได้ที่จะมา
นะ คุณเล็กบุรีรัมย์เพราะเขาเป็นคนเห็นเหรียญนี้
ด้วยทฤษฎี ของคนใดคนหนึ่งนะ แต่อยากจะบอกกับพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจหรือบางคนเนี่ยฟังเขาพูดมาก็พูดไปโดยไม่ไตร่ตรองหรือว่าไม่คิด ด้วยตัวเองเลยในบางครั้งเนี่ย คือไอ้สิ่งที่เขาพูดบางอย่างเนี่ย อันไหนมั่วเราก็ว่ากันไปตามมั่วอันไหนมันมีเหตุผลเราก็ต้องเอาประโยชน์จากมันคิดวิเคราะห์เหมือนกันอย่างทฤษฎีที่ว่าเส้นรอบวงเนี่ยบางคนได้ยินคำนี้ ก็อาจจะตลกขบขันหรือเป็นเรื่องฮาไปเป็นเรื่องเลอะเทอะก็ว่าไปจริงๆแล้วทฤษฎีรอบวงเนี่ยเส้นรอบวงของเหรียญเนี่ยมันมีส่วนถูกคิดตามนะ เส้นรอบวงก็คือเส้นรอบๆนะครับทำให้เราได้เห็นรูปแบบรูปทรงของเหรียญส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนขยับตรงไหนนะแนวทิ้งดิ่งตรงไหน ไอ้คำว่าเส้นรอบวงเนี่ยมันสำคัญมันสำคัญตรงไหนมันสำคัญตรงที่เราใช้ดูพระเบื้องต้นนะโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยมีการถ่ายรูปพระส่งกันเข้ามาซื้อขายกันผ่านโซเชียลเนี่ย เส้นรอบวงเนี่ยมันสำคัญมากๆคือถ้าเส้นรอบวงมันผิดเนี่ย มันไม่ต้องไปดูในส่วนของขอบตัดเลยดังนั้นเนี่ยมันไม่มีใครผิดใครถูก ไอ้ที่บอกไอ้บางคนบอกว่าให้ดูที่เส้นรอบวงเนี่ยเส้นรอบวงเนี่ยมันก็คือ เบื้องต้นก็ต้องพิจารณาจากเส้นรอบวงก่อน ถ้าเส้นรอบวงมันผิดเพี้ยนหมายถึงว่าลักษณะของเหรียญรุ่นนี้ มีลักษณะของส่วนเว้าส่วนโค้งแบบนี้การเข้ามุมแบบนี้ทิ้งดิ่งแบบนี้ นะมีขยักตรงนี้แบบนี้ถ้าเส้นรอบวงผิดเนี่ย ไม่ต้องดูขอบตัด นะครับอันนี้เป็นหลักการที่ว่าใช้พิจารณาพระเครื่องเบื้องต้นจากการที่ดูในภาพหรือดูองค์จริงก็แล้วแต่ คราวนี้ในส่วนของขอบตัดเนี่ย มันก็คือส่วนที่มันแฝงอยู่ในเส้นรอบวงตรงนี้แหละนะขอบตัดเนี่ยคือเอาไว้ดูเพื่อที่จะให้เรามั่นใจ 100% ว่าพระองค์นี้เป็นพระเก๊หรือพระแท้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะการสื่อสารที่ทุกคนสื่อกันมาเนี่ยไม่รู้ว่า เข้าใจแบบไหนยังไงหรือว่าพูดกันสนุกปากจริงๆเนี่ยมันถูกทั้งสองอย่างนั่นแหละนะครับมันไม่มีใครถูกที่สุดหรอกเซลกันหรือว่าเอามาพูดกันไม่จบไม่สิ้นนะเรื่องนี้ถ้าคน
ถามว่าทำไมเราจึงเปิดให้ดูรู้ไหมโอเพราะว่าพี่เล็กบุรีรัมย์เนี่ย
ครับ
ผมเรียกเขาพี่เล็กบุรีรัมย์แล้วกันเป็นคนที่เห็นเหรียญเนี้ย ส่องกับตาตัวเองก่อนที่เหรียญเนี้ย จะมาตกอยู่ที่ผม แล้วตอนที่มีประเด็นน่ะ พี่เล็กบุรีรัมย์เนี่ยเขาได้บอกด้วยว่า เขาย้อนนึกถึงเหรียญปูหมุน ทองคำเหรียญนี้ ว่าตัวตัดเดียวกัน นะแต่ นะประวัติการสร้างจากผู้สร้างเนี่ยไม่ชัดเจน
อืม
ก็เลยยังไม่มีการซื้อไม่มีการ เล่นหา ประเด็นที่ผมหยิบเหรียญนี้มาบอกคือว่าอ้าว แล้วสรุปแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ย คนจะซื้อพระทองคำหลายหลายล้านเนี่ย คุณจะให้จบที่ ตัวตัดหรือประวัติการสร้าง แต่เรื่องจริงๆแล้วมันต้องชัดเจนทั้งสองอย่าง
อืม
ชัดเจนทั้งตัวเหรียญตัวตัดเส้นรอบวงและต้องมีประวัติการสร้าง นะวันนี้พี่คุณากรถามก็อ่ะโอเคผมไม่บอกนะว่าตัวตัดเดียวกันหรือเปล่า นะครับแต่ผมอ่ะให้ดูรูปได้ นะ เพราะว่าไอ้ผมอ่ะ ไม่ได้สนใจจะขายไงพอผมไม่ได้สนใจจะขายเนี่ย ผมไม่สนใจหรอกครับว่า นะ ถ้าผมเป็นคนที่ไม่ชัดเจนอ่ะผมจะยกเหรียญไปให้เลยโอ
อืม
กับไอ้บางกลุ่มอ่ะขยันสร้างหลักฐานเท็จอยู่นั่นน่ะ อะไรที่มันเป็นหลักฐาน นะฮะ ที่สร้างขึ้นเองได้มีประโยชน์กับตัวเองก็สร้างอันไหนที่ไม่ใช่ก็ไปปกปิด นึกออกไหมไอ้ส่วนผมเนี่ย ถ้าผมไม่แฟร์จริงอ่ะผมจะยกเหรียญให้ขึ้นไป เนี่ยฮะ นี่ เวลาเทียบกับทองแดง เพื่อนๆก็ ไล่ดูเอา ประเด็นน่ะไม่ต้องเป็นประเด็นดราม่ากับผมเพราะว่า เหรียญเนี้ยผมไม่ได้ขาย นะครับผมไม่ได้ขาย นะ แต่ผมอยากจะถามว่าที่เราไม่ขายเพราะอะไรไหมโอ
ครับ
ผมบอกนะเหรียญเนี้ยผมซื้อ500,000นะ ผมไม่ได้ซื้อถูกไม่ได้ซื้อราคาทองนะ
อืม
เหรียญตัวเปล่าเนี่ยผมซื้อ500,000ผมซื้อเพราะ นะ เรื่องที่ผมรู้มาเนี่ย มันทำให้ผมมั่นใจและอยากซื้อ เมื่อผมไม่ได้ขายคือไม่ได้มีประเด็น แต่คนที่นะ นำเหรียญเนี้ย มาให้ผมเนี่ย เขาบอกพร้อม นะ เอกสารหลายๆอย่าง ทำให้ผมศรัทธาได้ถามว่าถ้าผมไม่ศรัทธาผมไม่มั่นใจผมจะตัดตลับทอง หนักบาทกว่าไว้ใส่หรือ เนี่ยผมก็เลยถามว่าเอาอย่างกรณีอย่างเงี้ยถ้าบอกว่าไม่ต้องสนใจประวัติการสร้างเลย
แท้เลย
และอันเนี้ยเส้นรอบวงเดียวกันด้วย ถ้าตัดเดียวกันต้องเป็นเส้นรอบวงเดียวกัน ใช่ไหม ตัดเดียวกันต้องเป็นเส้นรอบวงเดียวกัน แบงค์มาแล้วใช่ไหมดีเลยลูก เดี๋ยวพี่จะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง นี่คำว่าเส้นรอบวง
เขาต้องเอาปากกาวาดเข้าใจ
เขาจะเข้าใจนี่ไง คำว่าเส้นรอบวงด้านหลังอะเหรียญอะ คอมันจะตรงโอ ตรงก่อน แล้วค่อยโค้งถ้าเก๊มันจะหยักเข้าเลยเนี่ยตรงนี้ตรงก่อน เห็นไหมตรงก่อน นี่ไม่ได้แหลมเข้าไปแล้วออกมาเลยนี่เห็นไหมคอตรง คอตรง นะอันนี้เส้นระวงเดียวกัน มันถึงเป็น ตัดเดียวกัน นะไอ้ปู่ทวดอะเส้นระวงไม่ตรง
ไม่ตรงหู ยืดไปหูตั้ง
นั้นไอ้นั่นเส้นระวงไม่ตรงไม่มีทางไปตัดเดียวกัน ก็ยังจะมั่วให้เป็นตัดเดียวกันก็ได้ถ้าคุณคิดตรรกะว่าถ้าตัวตัดเดียวกัน ต้องบอกว่า เป็นพระแท้แล้วไม่ต้องสนใจประวัติการสร้าง แล้วเคสเหรียญเนี้ยล่ะ
อืม
นะแต่อันนี้ไม่มีประเด็นนะเพราะว่าน้องๆในสายหลวงปู่หมุนน่ะ ได้พูดคุยกันแล้วทำความเข้าใจกันแล้ว
อืม
แล้วก็น้องๆก็นะ เข้าใจเจตนาแล้วก็ถือว่าดีงาม แต่ตอนเนี้ย เจตนาของผมที่ถามสังคมอะ ว่าวงการพระเครื่องต่อไปอะ จะเล่นที่ พิสูจน์ได้ว่าเสกหรือไม่เสก
อืม
ถ้าเกิดว่าเหรียญนะไม่ต้องสนใจประวัติการสร้างการเสกมึงเอาฝาเบียร์ไปต่อโค้ดแขวนกันก็ได้
อืมจริงจริงจริง
เซียนคนไหนเป็นคนสร้างเอาฝาเบียร์มาต่อโค้ดแล้วแขวนก็ได้
อืม
ถ้าไม่สนใจนะพระเนี่ยที่มันมีราคาเนี่ย นะหินก้อนละแสนทองเหลืองก้อนละแสนมันคือประวัติการสร้าง นะก็คือเอาง่ายๆนะครับว่า
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า ผิดถูกอยู่ตรงไหน
อืม
มันเกี่ยวกับสังคมพระเครื่องจะทำให้นักสะสมเขามั่นใจที่มาตรฐานไหน นะอ่ะเนี่ยคือผมถามว่า ถ้าผมไม่แฟร์ผมจะยกเหรียญให้ขึ้นไหมเหรอนะเอาไปว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเหรียญนี้เลยไม่ได้เกี่ยวประเด็นกับปู่หมุน หลวงปู่หมุนน่ะแค่ท่านออกมาเนี่ย เป็นกรณี ที่ ต้องถาม นะว่าคุณน่ะตกลงน่ะจะให้คนเล่นพระ มันเล่นที่อะไรตัวตัดหรือว่าประวัติการสร้าง จริงๆแล้วมันต้องมีทั้งตัวตัดและประวัติการสร้างถูกไหม
อืม
มันถึงจะจ่ายหลักล้านได้ถึงจะแท้อย่างสมบูรณ์แบบ ไอ้หลวงปู่ทวดเป็นเหรียญเดียวของโลกใบนี้เก๋อัปลักษณ์ที่สุดคนละตัวตัดก็บอกตัดเดียวกันไม่มีประวัติการสร้าง
อืม
ก็แถก็แทกทำวงการพระเครื่องพังพินาศ
อืม
ด้วยปกป้องความผิดจากคนเลวก็ถามเพราะตาทองคำเป็นบ้าอะไรไม่พูด
อืม
ทุกวันนี้ก็มีคนบอกนะคิดถึงผมทุกเช้าอ่ะเผลอๆนอนหลับยังฝันถึงผมเลย แต่ผมไม่คุยกับพวกมันหรอกพวกมัน พูดจริงนะไม่มีประโยชน์
อืม
ไม่มีความรู้ด้วยดูว่าไม่เป็นไม่มีประโยชน์ นะประเด็นคืออะไรที่มันไม่มีประโยชน์ต่อ นะ สังคมหรือคนฟังอ่ะผมไม่เสียเวลา ผมไม่ได้มีประเด็นกับในเคสของ นะไอ้วัว ไอ้แจ็คกบฏนี่ด้วยนะ ผมไม่มีประเด็นกับมันผมมีประเด็นกับมาตรฐานที่คนกลุ่มนี้ตั้งขึ้นมาต่างหากว่าปกป้องเหรียญเก๊ แถแทกกันได้สารพัด
อืม
ก็ไม่มีใครคิดว่าจะมีปู่หมุนเหรียญเนี้ยขึ้นมาเป็นกรณีเดียวกันซึ่งจริงๆอ่ะ คนที่ฟังเรื่องเนี้ยเขารู้ เขารู้แล้วว่าเขาจะไม่ออกตังค์ซื้อพระเนื้อทองคำที่ไม่มีประวัติการสร้าง แต่เขาอ่ะอยากจะฟังว่าคนกลุ่มเนี้ยเขาจะแถไปทางไหนใช่ไหม
อืม
คุณฟังผมอยู่แต่ได้ใจคุณก็รู้แล้วเพราะคุณไม่ซื้อหรอกไอเหรียญนั้นมันก็ขายไม่ได้จริงหรอกเพราะตาทองคำอีกอะรู้ยังว่าไอ้พวกเนี้ย มันมีกระตังเพราะอะไร